มาแล้วตารางเดือนกันยายน หกสิบห้า สิบ รายการแจกเพิ่ม บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกท่านก็มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะข่าวสารในวันนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีการเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับการแจกเงินล่าสุดมาตรการคนละครึ่งเฟสห้า ซึ่งก็เต็มเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรายใหม่นะคะ สองจุดสาม แสนรายนะคะและก็รายเก่าใครที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป่าตังก็ยังสามารถเข้าไปยืนยันตัวตนได้นะคะซึ่งในส่วนตรงนี้นะคะวันนี้ทางช่องมาแจ้งตารางอัปเดตกันนะคะในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้สำหรับการจ่ายเงินรอบใหม่ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้ สิบ รายการเลยทีเดียวนะคะมีอะไรบ้างรายการไหนบ้างซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือเพิ่มเข้ามาสองรายการนะคะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะและเพื่อการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเช็คตารางเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อัปเดตล่าสุดวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เริ่มกันที่รายการแรกเลยนะคะในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่หนึ่งนะคะจะได้รับถึงหกรายการเลยทีเดียวนะคะหนึ่งนะคะวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ สองร้อย สามร้อย บาทต่อเดือนนะคะสองนะคะเป็นเงินเพิ่มเงินช่วยเหลือในโครงการเพิ่มกำลังซื้อจำนวนสองร้อยบาทต่อคนต่อเดือนตลอดเดือนกันยายนและเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งไม่สามารถกดเป็นเงินสดหรือสะสมยอดในเดือนถัดไปได้สามนะคะส่วนลดค่าซื้อการหุงต้มหนึ่งร้อยบาทต่อสามเดือนของเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รายการนี้นะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนใครยังไม่ได้ไปใช้สิทธิในส่วนตรงนี้อย่าลืมนะคะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทเลยทีเดียว สี่นะคะเป็นค่าโดยสารรถบขสห้าร้อยบาทต่อเดือน ห้านะคะค่าโดยสารรถไฟห้าร้อยบาทต่อเดือนค่ะ หกนะคะค่าโดยสารรถไฟฟ้านะคะและก็ขสมกห้าร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่อาศัยอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ แล้ววันที่สิบห้านะคะสำหรับรายการที่ยังเพิ่มเข้ามานะคะก็คือรายการที่เจ็ดนะคะเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยหรือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐห้าสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะคะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะจะได้รับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในเดือนเมษายนถึงเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองค่ะ รายการที่แปดในวันที่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็คือรายการที่แปดเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนค่ะรายการที่เก้านะคะเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทต่อครัวเรือนต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทต่อเดือนจะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกินหนึ่งร้อยบาทส่วนที่เกินจากหนึ่งร้อยบาทผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเป็นผู้ชำระเองส่วนรายการสุดท้ายรายการที่สิบในวันที่ยี่สิบสองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทต่อเดือนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการค่ะสิบรายการนะคะสำหรับตารางการจ่ายเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารกันนะคะรอรับเงินกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ